สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำน้ำจิ้มไก่เก็บไว้ทานเอง ประหยัดได้เยอะเลย สูตรนี้อร่อยจัดจ้านนะคะ ไม่แพ้เจ้าดังที่เราใช้กันอยู่ค่ะ แม่บ้านใช้พริกแดงจินดาค่ะ 10 เม็ด กระเทียมสด 1 หัว กระเทียมดอง 1 หัวนะคะ ไม่ใช้น้ำค่ะ เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ใส่เพื่อให้เครื่องปั่นง่าย ยังฝืดอยู่นะคะ เพิ่มน้ำช่วยปั่นอีกสักหน่อยค่ะ ปั่นให้ละเอียดตามชอบนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ น้ำตาลทรายไม่ขัดสี 250 กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู 150 ml ค่ะ น้ำสะอาดนะคะ 100 ml เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟใช้ไฟอ่อนคนจนน้ำตาลละลาย แล้วค่อยปรับไฟเป็นไฟกลางนะคะ นำส่วนที่ปั่นไว้มาใส่เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ปรับไฟเป็นไฟกลางค่ะ ปล่อยเขาเดือดบ้าง คนบ้างหยุดบ้างนะคะ อันนี้ยังข้นยังใช้ไม่ได้เราก็คนต่อไปค่ะ ถ้าหม้อเล็กระวังล้นด้วยนะคะ ปรับไฟลดลงได้ คนมาสักพักฟองเขาก็จะหายไปค่ะ เขาเริ่มข้นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มข้นแต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องคนต่อนะคะ คนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะยืดๆเหนียวๆขึ้น เราลองเช็คดูอีกรอบค่ะ จะได้ที่แล้วค่ะ คนต่ออีกนิดก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราไม่ได้ผสมแป้งนะคะ เราต้องคนนานนิดนึง ให้เขาเหนียวด้วยตัวเองนะคะ ใช้ได้แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ เวลาที่เรานำเข้าตู้เย็นเก็บไว้เขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ อร่อยจัดจ้านสู้เจ้าดังที่เราใช้กันอยู่ได้เลยนะคะ เข้มข้น จิ้มอะไรก็อร่อยค่ะ ไก่ทอด ของทอด หรือทำปลาสามรสก็ได้หมดเลยค่ะ แม่บ้านทำเก็บติดไว้ในตู้เย็นประหยัดได้เยอะเลยค่ะ บ้านไหนมีเด็กๆชอบทานไก่ทอดนะคะ ทำเก็บไว้เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆค่ะ ทำทานเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ